ศึกฟุตบอลเมจิยาสึดะ J1 ลีกฤดูกาล 2025 กำลังฟาดแข้งแข่งขันเพื่อชิงความเป็นที่ 1 ซึ่งทีมไหนจะคว้าชัยได้ครองถาดแชมป์ต้องลุ้นกันยาวๆ แต่ถ้าอยากรู้ว่ารังเหย้าของเหล่าสโมสรในศึกเจลีก 1 ซีซั่นนี้สวยงามแค่ไหนไปดูกันเลย เรารวมมาไว้ให้แล้ว โยโกฮาม่าเอฟมารินอส นิสสันสเตเดียมเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ผ่านการจัดแข่งขันรอบชิงชนะเลิศฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2002 รักบี้เวิลด์คัพ 2019 และฟุตบอลชายโอลิมปิก 2020 มาแล้ว นั่นทำให้รังเหย้าของเหล่ากะลาสีมารินอสเป็นสนามเดียวในโลกที่เคยเป็นเจ้าภาพรอบชิงชนะเลิศของกีฬาหลัก 3 ประเภท อุระวะเรด ไซตามะสเตเดียม 2002 รังเหย้าอุระวะเรดสร้างขึ้นสำหรับฟุตบอลโลก 2002 เป็นสนามที่ใช้แข่งขันฟุตบอลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย รองรับคอบอลได้ประมาณ 62,000 คน ในวันแข่งขัน อัฒจันทร์เต็มไปด้วยสีแดง อันเป็นเอกลักษณ์ของสโมสร และแฟนบอลที่คลั่งไคล้อุระวะเรด สาวกเรดถือเป็นหัวใจของสโมสร และเป็นที่รู้กันว่ากลุ่มแฟนบอลอุระวะเรดส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้องที่สุดในลีก FC โตเกียว อายิโนโมโตะสเตเดียมเป็นสนามที่ทันสมัยรองรับแฟนบอลได้ประมาณ 48,000 คน ในวันแข่งขันจะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เร้าใจ มีการจัดงานชุมชน และกิจกรรมทางวัฒนธรรม ตั้งแต่คอนเสิร์ตไปจนถึงตลาดนัดทำให้เป็นศูนย์กลางกิจกรรมของชุมชน สวนอาโออากาเป็นโซนแฟนบอลของ FC โตเกียว ในวันแข่งขันมีทั้งกิจกรรมและอาหารอร่อย เปิดเป็นเทศกาลประจำสัปดาห์ที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ นอกจากนี้แฟนบอล FC โตเกียวยังร้องเพลง You Will Never Walk Alone เมื่อนักเตะลงสนามเพื่อสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลัง โตเกียวเวอร์ดี้ ทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเอกลักษณ์สีเขียวทองอันโดดเด่น ลงเล่นเกมเหย้าของพวกเขาที่อายิโนโมโตะสเตเดียม ซึ่งใช้ร่วมกับ FC โตเกียวคู่แข่งร่วมเมือง โดยเมื่อทีมใดเป็นเจ้าบ้าน สนามจะถูกแต่งแต้มด้วยสีของทีมนั้น ซึ่งในวันแข่งขันจะเต็มไปด้วยบรรยากาศแบบเทศกาล มีร้านอาหารริมทาง และการแสดงวัฒนธรรมที่คึกคัก นาโกย่าแกมปัส อัญมณีแห่งนาโกย่า โตโยต้าสเตเดียม รองรับแฟนบอลได้ประมาณ 43,000 คน ตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม คศ 2011 เคยใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2014 รอบคัดเลือก เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2012 แม้จะถูกกลบกระแสโดยโตเกียว โอซาก้า และเกียวโต แต่นาโกย่าก็คุ้มค่ากับการไปเยือน เพื่อชิมอาหารสุดพิเศษ และซึมซับวัฒนธรรมญี่ปุ่นท้องถิ่นอย่างแท้จริง อัลบิเรกนิงาตะ รังเหย้าของสโมสรแห่งนี้เคยใช้แข่งขันฟุตบอลโลก 2002 โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่มีรูปโค้ง ดูคล้ายปีกของหงส์และทำให้เดงกะบิสวอนสเตเดียมเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คด้านสถาปัตยกรรมกีฬาของญี่ปุ่น ในวันแข่งขัน สนามแห่งนี้ดูราวกับจะโบยบิน ด้วยฐานแฟนบอลที่เปลี่ยนไปด้วยพลัง อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของอัลบิเล็กคือการจัดตลาดสินค้าท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ แฟนบอลสามารถเลือกซื้อองุ่นท้องถิ่น ลูกพลับ รากบัว เผือก สเต็กวัว และเบนโตะได้นะที่แห่งนี้ กัมบะโอซาก้า สนามเหย้าของสโมสรนี้คือพานาโซนิกสเตเดียมซูอิตะเป็นสนามแรกของญี่ปุ่น ที่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลและธุรกิจท้องถิ่น สามารถรองรับผู้ชมได้ราว 40,000 คน สนามกีฬาแห่งนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้โคมไฟ LED และพลังงานแสงอาทิตย์ สภาพแวดล้อมของแสงสว่างที่เอื้อต่อการเล่นนั้น ถูกออกแบบขึ้นโดยการควบคุมสถานที่ ปริมาณ และมุมของโคมที่ติดตั้งมากกว่า 380 ดวง เพื่อให้แสงสว่างเท่ากันทั่วทั้งสนาม คาชิมะแอนเลอร์ สนามเหย้าทัพกวางเขาเหล็ก สร้างขึ้นในปี 1993 เพื่อเปิดศักราชเจลีกต่อมาได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่สำหรับฟุตบอลโลก 2002 ขยายความจุเป็น 40,000 ที่นั่ง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลก ซึ่งในปี 2011 คาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมได้รับความเสียหายหนักจากแผ่นดินไหวทำให้ทีมต้องย้ายไปใช้สนามกีฬาแห่งชาติโตเกียวเป็นการชั่วคราว วิเซโกเบ สนามแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการแข่งขันฟุตบอลโลก 2002 ในชื่อโกเบวิงสเตเดียม ซึ่งในขณะนั้นมีความจุราว 42,000 ที่นั่ง ก่อนจะลดจำนวนที่นั่งลง พร้อมกับเปลี่ยนมาใช้ชื่อนูเวียสเตเดียมโกเบ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโกเบ ซึ่งนอกจากจะใช้เป็นสนามเหย้าวิเซโกเบ สนามนี้ยังเคยจัดการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2019 มาแล้วด้วย ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา สโมสรที่ลงเล่นในสนามที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางระเบิดปรมาณูเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตร โดยปรับพื้นที่ที่เคยถูกเรียกว่าสลัมระเบิดปรมาณูให้ราบเรียบ และสร้างสนามแห่งนี้ขึ้นในปี 2024 ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาย้ายไปใช้สนามแห่งใหม่ใจกลางเมืองฮิโรชิมาซึ่งมีชื่อว่าเอดิออนพิชวิงฮิโรชิมาได้รับการออกแบบตามแนวคิดปีกแห่งความหวัง โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะกลมกลืนไปกับเมือง และกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของฮิโรชิมาในฐานะเมืองแห่งสันติภาพ คาวาซากิฟอนตาเล่ สนามเหย้าของเหล่าโลมาสีฟ้าแห่งเมืองคาวาซากิสร้างขึ้นในปี 1962 และได้รับการปรับปรุง 2 ครั้งในปี 1995 และปี 2015 เพื่อให้มีความทันสมัยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบวงจร สนามกีฬาแห่งนี้เคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนัดเปิดสนามและรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลชิงแชมป์โลกในปี 2007 ปัจจุบันรังเหย้าแห่งนี้มีชื่อว่าอูวัชโทโดโรกิสเตเดียมบายฟูจิสึโดยจะใช้ชื่อนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2024 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2029 เซเรโซโอซาก้าสนามเหย้าทัพนักรบซากุระต้นสังกัดของเจริญศักดิ์วงกรเคยใช้จัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภททั้งรักบี้อเมริกันฟุตบอลและฟุตบอลก่อนจะมีการปรับปรุงสนามในปี 2010 และเปลี่ยนชื่อมาใช้โยโดโกะซากุระสเตเดียมในปี 2021 สนามฟุตบอลไร้ลู่วิ่งใจกลางสวนสาธารณะของชุมชนแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสูงชันและเคยสร้างสถิติมีค่าเฉลี่ยแฟนบอลมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมา เกียวโตซังงะ FC ซังงะสเตเดียมบายเคียวเซล่าตั้งอยู่ในเมืองคาเมโอกะ เมืองที่อยู่ห่างจากเกียวโตประมาณ 17 กิโลเมตร สนามเหย้าของเกียวโตซังงะ FC เปิดใช้งานในปี 2020 ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามฟุตบอลโดยเฉพาะ โดยมีระยะจากขอบสนามไปยังอัฒจันทร์แถวแรกเพียงแค่ 8.5 เมตรเท่านั้น นอกจากนี้สนามได้มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา และยังเป็นสนามที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวอีกด้วย อวิชปาฟุกุโอกะ รังเหย้าของทัพต่อพิฆาต เปิดใช้งานตั้งแต่ปี 1995 ซึ่งนอกจากจะเป็นสนามฟุตบอลแล้ว ยังเคยจัดการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2019 มาแล้วด้วย โดยเบชเดงกิสเตเดียมเป็นสนามที่มีทิวทัศน์สวยงาม ด้วยภูเขาและต้นไม้ที่ล้อมรอบสนามเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งบูธขายสินค้าสโมสร บูธร้านอาหารต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมสำหรับเด็กๆ บริเวณนอกสนามด้วย ชิมิสึเอสเพา IAI สเตเดียมนิฮงไดระเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่มีวิวสวยที่สุดในโลก สนามกีฬาแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรชิมิสึเอสเพามาตั้งแต่ปี 1992 ล้อมรอบด้วยไร่ชาเขียวทั้งสองด้าน และด้วยตำแหน่งที่ตั้งอยู่บนเนินเขา จึงทำให้สามารถมองเห็นทิวทัศน์แบบพาโนรามาของชิมิสึและอ่าวซูรุกะ และในวันที่ฟ้าโปร่งสามารถมองเห็นวิวของภูเขาไฟฟูจิได้ด้วย ฟาจิอาโนโอกายาม่าสนาม JFE ฮาเรโนะคุนิใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลและกรีฑาเป็นส่วนใหญ่ เป็นสนามเหย้าของฟาจิอาโนโอกายาม่าและใช้สำหรับการแข่งขันรักบี้ลีกระดับท็อปลีกของญี่ปุ่น ก่อนที่คันโกและซิตี้ไลท์จะได้รับสิทธิ์ในการตั้งชื่อในปี 2010 ถึง 2015 และปี 2016 ถึง 2020 ตามลำดับ สนามแห่งนี้มีชื่อเล่นว่าโมโมทาโร่สเตเดียม ซึ่งโมโมทาโร่เป็นตำนานท้องถิ่นของเมืองโอกายาม่า โยโกฮาม่า FC สนามเหย้าของโยโกฮาม่า FC เปิดใช้งานในปี 1955 เป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่เก่าแก่ของญี่ปุ่น ใช้จัดการแข่งขันตั้งแต่ยุคก่อนเจลีกจนถึงปัจจุบัน เคยเป็นสนามเหย้าของสโมสรโยโกฮาม่าฟูเกล สนามแห่งนี้เดิมรู้จักกันในชื่อสนามฟุตบอลโยโกฮาม่ามิสึซาวะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2008 เป็นต้นมา สนามแห่งนี้ถูกเรียกว่าสนามฟุตบอล NHK Spring มิสึซาวะ ตามสิทธิ์ในการตั้งชื่อโดยบริษัท NHK Spring โชนานเบลมาเล่ สโมสรที่มีคิงเบลที่ 1 เป็นมาสคอตซึ่งเป็นตัวแทนของโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลในตำนาน ใช้เลมอนแก๊สสเตเดียมฮิราสึกะเป็นสนามเหย้า ซึ่งมีเสน่ห์เฉพาะตัว ข้างๆสนามมีออนเซ็นให้แฟนบอลแช่ผ่อนคลายหลังจบเกม ด้วยขนาดสนามที่มีความกระทัดรัด ตัวสนามอยู่ใกล้กับอัฒจันทร์ทำให้บรรยากาศในวันแข่งคึกคัก เนื่องจากแฟนบอลอยู่ใกล้สนามมาก โดยชื่อสนามถือสิทธิ์โดยเลมอนแก๊ส บริษัทกลาสซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองฮิราสึกะ FC มาชิดะเซเวีย มาชิดะกิออนสเตเดียมเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเมืองมาชิดะ รู้จักกันดีในชื่อสนามกีฬาโนซุตะ เนื่องจากตั้งอยู่ในสวนสาธารณะโนซุตะ เป็นรังเหย้าของสโมสร FC มาชิดะเซเวีย ซึ่งเปิดใช้งานมาตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 1990 นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน กีฬาระดับมหาวิทยาลัยอยู่เสมอ และบางครั้งก็ใช้สำหรับการแข่งขันรักบี้และกีฬาด้วย คาชิวะเรโซ ซังเคียวฟอนเทียคาชิวะสเตเดียม เป็นสนามเหย้าของคาชิวะเรโซ ถือครองโดยฮิตาชิ บริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่สนามที่เป็นทรัพย์สินของสโมสรเอง เปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1985 ก่อนที่จะถูกปรับปรุงครั้งใหญ่ในปี 1995 ด้วยความจุประมาณ 15,000 กว่าที่นั่ง ทำให้เป็นสนามในศึก J1 ลีกที่เล็กที่สุดณเวลานี้ แม้ว่าสนามจะมีขนาดเล็ก แต่ระยะห่างระหว่างสนามกับผู้ชม ก็สร้างความใกล้ชิด และบรรยากาศที่ตื่นเต้นเร้าใจ ความเชื่อมโยงที่พิเศษที่ไม่เหมือนใคร และประสบการณ์แบบญี่ปุ่นที่น่าจดจำ ทั้งหมดนี้คือสนามเหย้าของ 20 สโมสร ที่กำลังฟาดแข้งชิงชัยกันอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น ส่วนคอบอลชาวไทยสามารถรับชมและสัมผัสวิถีฟุตบอลญี่ปุ่นในศึกเจลีก 2025 ได้ฟรี ตลอดฤดูกาลทาง YouTube สยามสปอร์ต